กราบสวัสดีครับผม 4v4 Tournament ซีซั่นที่ 3 รอบตัดเชือกคู่ที่ 2 ครับ เป็นทีมระหว่าง NKB แชมป์จากซีซั่นที่ 3 ฮะ ต้องมาเจอกับทีม MGTK ครับ คือตัดกันเองชัดๆครับคู่นี้ เพราะว่าคนที่มาสมัครคือคนคนเดียวกันนะฮะ ตามนั้นเลย คนเดียวแต่สมัครมา 2 ทีมฮะ แต่มาดูว่า แต่เล่นให้ทีมเดียวหรือ 2 ทีมไม่รู้เหมือนกันนะ JJ ครับ ฝั่ง NKB ก่อนแล้วกัน เปียกปอปั๊มโมครับ วาขอยำ1จาน วันบางนาแล้วก็ฝรั่งฮะ ทางด้าน MGTK ครับ เจก็อต ซัมมี่ เจเจ แล้วก็ไอซี่ โซแซดฮะ เอาแล้วว่ะ โคตรจะตึงครับ โคตรจะตึงเลยคู่นี้ ต้องยอมรับว่าต้องตัดกันเองนะฮะ ให้กำลังใจทีมไหนก็คอมเมนต์มาเลยฮะ
First blood. Double kill.
เอ้าเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งทำไมจอมันปัญญาอ่อนที่เป๋เลยวะอะไรวะแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเปิดไฟก่อน
First blood. Double kill.
โอเค มาแล้วครับ 2-0 แล้วว่า เป็น MGTK ครับที่นำไป For the family for the king อะไรเนี่ย โอ้คนมันจะตึงอะครับน้องๆสักที เธอได้สามารถ โคตรตึงเลยว่า โคตรตึงเลยว่าคู่นี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะโหกูจะพายยังไงดีเนี่ย แล้วฝ่าตัวด้านในไปครับจังหวะนี้น็อกดาวน์ไปเลยครับสำหรับไอซี่โซแซดเหลือ2ตัวด้านล่างซัมเมอร์น็อกดาวน์ไปเหลือเจเจก็สุดท้ายแล้ววันบางนาอยู่ด้านบนนะจังหวะนี้เป็นจังหวะ2ต่อ1เนี่ย
First blood. Double kill. Double kill.
ไปป่าตัวนั้นไปวันบางนาเก็บไปหมดครับผม2 double kill 2ต่อ1ครับ รัตตตตต ศิลปะปะปะดีนาเดชิน โคตรตึงเลยว่ะ For to family คิดว่าทีมไหนชนะล่ะ คิดว่าทีมไหนชนะ ระหว่างทีม MGTK กับ NKB คิดว่าทีมไหนชนะ คอมเมนต์มา Let's go ไม่ได้ว่ะซูมไม่ได้ว่ะ
First blood. Double kill.
ปะทะกันโนเนียครับจังหวะนี้วินวันบางนาโอ้โหโดน
Double kill.
2-1 ไม่ไหวอยู่แล้วครับ <laughs> โดนไป 2-1 อย่างนั้นน่ะ ศิลปะ คิดว่าทีมไหนชนะ ตอบมาเลย ระหว่าง MGTK กับ NKB อ่ะ
First blood.
นี่ MGTK กับ MGTK กับ NKB ตอบมาเลย ระหว่าง MGTK กับ NKB อ่ะ แล้วมึงจะพูดเพื่ออะไรหลังเข้าครับเรียบร้อยน้องดาวครับ เจกอดว่าขอยำหนึ่งจานนะยังคงเล่นสไตล์เขาอะ ที่จริงกูยังไม่ได้จับภาพมาเลยนะ เรียบร้อยน้องครับ เหลือซัมมี่ก็สุดท้าย ถอยไปตั้งหลักปาดไปเรียบร้อย
Triple kill.
ฝรั่งเก็บ triple kill เป็นสกอร์ที่ 3 ของเจ้าตัว น่าจะดีกว่านะ2-3อ่ะ น่าจะจบ5-5-6เหมือนคู่เมื่อกี้แล้วเปล่า ต้องมารอดูกันนะ มามันโคตรตึง
First blood.
เดี๋ยวอีก5 นาทีเดี๋ยวผมจะพากแบบมันๆแล้วนะ ตอนนี้ขอหวีผมก่อน เพิ่งอาบน้ำเสร็จ จบจากคู่เมื่อกี้อะไปอาบน้ำมาก่อนแป๊บนึงเมื่อกี้ For the family นี่น่ากลัวเนี่ย โคตรตึงเลยว่า เอาแล้วไง เอาแล้วเว้ย
Double kill.
โอ้โห เดี๋ยวกูขอว่าจริงจังแล้ว หลังจากนี้นะเดี๋ยวรอแป๊บนึง Fire.
เฮ้ย โอ้ my teen ฮากเบอร์สเตนคิดว่าทีมไหนชนะ คอมเมนต์มันเลย MGTK กับ NKB Let's go คิดว่าทีมไหนชนะ คอมเมนต์มันเลย เดี๋ยวกูต้องตั้งโทรศัพท์นะเว้ย
First blood. Double kill.
Let's go let's go let's go
Ace.
เชี่ยเก็บสี่วะ ใครวะ เก็บสี่เฉย
Everything sucks. Just kidding. Everything is great. No, really, I haven't. Everything sucks.
อ๋อมีเพลงด้วยอ่ะ อันนี้ คิดว่าทีมไหนชนะ คอมเมนต์มาเลย MGTK กับ NKB คิดว่าทีมไหนชนะ คอมเมนต์มาเลย MGTK กับกูท้อจัด มาจะพากแบบมันๆแล้วนะ จะพากแบบมันๆละ พร้อมกันหรือยัง เดี๋ยวแป๊บนึง บางทีผมมาตึงเกินไง ตึงเกิน <laughs> ไอ้คนเราเนาะ อะไรวะ โอเคครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่องBASBASX2นะฮะ โอเคครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่องBASBASX2นะฮะ เอาละครับกำลังปะทะกันอยู่เลยจับภาพมาครับนี่ครับ
First blood.
NKB เจอกับ MGTK ครับ ปะทะกันเดือดๆเลยว่ะ เอาเลยไงน็อกดาวน์ไป
Double kill.
4-4มาพร้อมละพร้อมละ Let's go let's go มา พร้อมแล้วครับผม คือตอนนี้ทีมโซลอต ตกรอบไปแล้วนะแชมป์น่าจะเป็นทีมใหม่แน่นอน NKB หรือ MGTK และ ก็ G2 Next ครับผมมาดูว่าทีมไหนจะเป็นแชมป์นะ
First blood.
เอาเลยเว้ย เจาะโคโน่มายังไม่โดนนะจะป่ากันไปไม่ทันเข้าวิ่งมาแล้วฮะ เป็นฝรั่งนะ ที่ไปวิ่งสอดแนมไปเมื่อกี้ แล้ววิ่งกลับไปอยู่ที่เดิมด้วย ชุติพล อันดับที่3เป็น2ทีมนะ อันดับที่3ร่วมกันนะฮะ ตอนนี้ทีมโซลอต โอนเงินไปแล้ว ป่าตัวบนบ้านไปเจ็บๆเลยครับสำหรับใครวะ <laughs> ไม่รู้กูก็ไม่รู้ ต้องจับพาไปตัดมาเป็นทางด้าน JJ โดดลงไปซัมเมอร์ยิงเคาะไว้อยู่ครับตัวด้านหน้า ยางระเบิดขวาขึ้นไปด้านบน เหมือนไปหมดครับตอนนี้คู่มันตึงงี้ก็เลยพากมัวหน่อยๆแล้ววันบางนาออกขวามาแล้วตั้งไอวอลเป็นหนึ่งสเต็ปแล้วง้างระเบิดจังหวะนี้ป่าไปฝรั่งวิ่งสวนกลับไปง้างระเบิดอีกรอบหนึ่งแต่ ว่าขอยำหนึ่งจานนอกดาวไปแล้วฮะ ฝั่งนี้เหลือ4ว่ะ เฮ้ยเหลือ4 JJ เข้าชาร์จครับ เรียบร้อยน็อกดาวเหลือวันบางนาเปล่าเป็นเหลือฝรั่งคนสุดท้ายและไอวอลเหมือนจะหมดกระโดดข้ามหน้าต่างไม่ทันฮะ
Double kill.
double kill ไปเลยครับแล้ว7ไอ้5-4 7 kill ของเจก็อตฮะ เอาเรื่องจัดๆฮะ เฮ้ย โหอยู่ clan HOFF ด้วย เออ clan นี้ก็ตึงอยู่เนี่ย Black Four อะไรเนี่ย Black Four WK กูอ่านไม่รู้ไง โอเคครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่องบายบายเอง เอาละฮะกำลังปะทะกันอยู่เลยจับภาพมาครับนี่ครับ NKB เจอกับ MGTK ครับ
First blood.
First Blood โอ้ย หัวลั่นไปเลยครับ เจก็หัวลั่นไปเลยครับโอ้ฮา วันบางนาครับ 1-1กับ JJ กันอยู่วันบางนาเข้าชาร์จมา
Double kill.
JJ ตัดสลับลูกซอง1สเต็ปแล้วออกมาวันบางนาปาดไป double kill ของวันบางนาครับ5-5เชี่ย
Double kill.
เช็ดเคโคตรตึง จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
มาลุ้นกันเลยครับแบบนี้คะแนนใครจะเป็นยังไงพี่ว่า
I support the go away,
มาลุ้นกันเลยครับแบบนี้คะแนนใครจะเป็นยังไงพี่ว่ามันสูสีเหลือเกินเปิดไปยังไงครับฟิล์มกิฟ เอาแล้วเปิดสูตรปาไปใครดาวเปล่ายังไม่เป็นใครดาวครับแล้ว ไอ้ดอกทับแล้วไม่ได้
Yeah.
มาว่ะ จังหวะนี้ครับ ระเบิดแว่วๆแล้วน็อกดาวน์ไปถึงหนึ่งครับเจกอนโดนเก็บออกไปแล้วกลางโคโน่ออกมาทันแล้วส่วนกลับไปวางบางนาแล้วเข้าไปในโคโน่ของเพื่อนแล้วสลับออกมาครับตัวนั้นน่ะเหลือตัวสุดท้ายอย่างซัมมี่โดดเข้ามาด้านในแล้วเรียบร้อยหัวแตกไปหนึ่งทีแล้วโดนสวนกลับมาแล้วเรียบร้อยเป็นบอลเด็กปอปาโมและยิงหัวจบเกมช่วย6-5เอาแล้วเอาแล้ว
First blood.
match point ของไอ้นี่นะ match point ของ NKB ครับ NKB เขาจะมาเป็นแชมป์สมัยที่ 3 ของรายการผมได้หรือเปล่า เขาต้องผ่านทีม MGTK ไปด้วยครับ คือทีม NKB เป็นแชมป์จากรายการแรกก็คือรายการ CVC Premium Team แล้วก็มาเป็นแชมป์รายการ CVC Tournament ซีซั่นที่ 3 และวันนี้เขากลับมา ในซีซั่นที่ 5 ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า เราต้องมาดูกันนะ ฟารังเข้ามาด้านในแล้วครับ จังหวะนี้ เห็นตัวด้านขวาไม่เห็นมี วันบางนาล็อกเป่าอยู่ทางด้านล่างของสระว่ายน้ำไม่รู้เรียกยังไง แต่กูเรียกสระว่ายน้ำ ง้างระเบิดมาปูรถยิงไงกลางโคโนเสียไปก่อนนะ ฝั่งนี้มีเอาเมื่อกี้เหมือนเจก็จะไปอยู่โคบนะ แต่มาช้าเลยครับวันบางนาครับ ยิงโคบไปเจ็บๆฮะ ฝรั่งว่ายังไงเรียบร้อยน็อกดาวน์ด้วยระเบิดแล้วมาแล้วครับเปียกปอปาโมจะเข้าไปชุบแต่ระวังโดนชาร์จ ระวังโดนชาร์จอย่างเดียวครับถ้าจะชุบแบบนี้ ด้วยสถานการณ์ที่ตึงเครียดฮะฝั่ง MG ก็ไม่กล้าเข้าไป เบิกบานอะไรมากมายครับต้องรอจังหวะให้มัน 100% ก่อนที่จะเข้าทำฮะ แล้ว เอ้า โดนสวนกลับมาแต่เกือบน็อกดาวน์ฮะ โดนไป142และสวนมาครับตัวเองน็อกดาวน์ไปเลยครับสำหรับไอซีโซแซนแล้วซัมมี่ยืนด้านในแล้วเงียบๆรอฝั่งนู้นออกมา
First blood.
แล้วซัมมี่เงียบๆอย่างนี้ต้องวิ่งครับยังไงก็ต้องวิ่งเข้ามาด้านในครับ ทางเปียกปอปะโมเจอตัวด้านหน้าเป็นทางด้านเจกอนหรือเปล่า แล้วมาครับ2-2มาดิมึงเจอกูหน่อยละกันแล้วมาครับวันบางนาป่าได้หนึ่งเหลือตัวสุดท้ายครับ จบครับ NKB เข้าชิงที่หนึ่ง motherfucker แล้วเจอกันครับพรุ่งนี้รอบชิงอันดับที่1ฮะทางด้านทีม NKB เจอกับ G2 Next ครับผม